เทศนาเรื่องเรื่องภาวนาเพราะนายไปพูดถึงเรื่องจิตอันอื่นไกลก็พูดมากมายแล้ว,ลวเราเทศเฉพาะรวมเข้ามาหาจิตเดียวเด้อคสาวนี้ <c oughs> จิตที่เป็นของฟื้หัดยย่เป็นการลำบากเลืกเกิน จิตในเมื่อฝึกหัดแต่แล้วอยู่ที่แล้วเป็นของง่ายแต่คนที่ฝึกหัดจิตอยู่แล้วกลับไม่ชอบอยากจะให้จิตอุ่นอยากจะจิต,ย,จจตยุคพระอ,องค์เทศสนาว่าจิตตัสสะดัม,ดโดมโตดัมโทสาธุ จิตาศาสารได้มโทสาทุท่านวานจิตที่ทรมรานวาลฝึกฝนอบรมดีเป็นของดีมากท่ันวาน,นเพราะเหตุจิตเป็นของรักษาได้ยากนั่นเองเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่ไหนแต่ใดมาจิตของเรารักษาไว้ไม่ได้ยุไม่อยู่ในที่เดียวแล้วก็ไม่รู้จักตัวด้วยว่าไม่อยู่วิ่งว่อนสร,รพทัทุกอย่างเที่ยวอย่างนั้นโดยเข้าใจว่าจิตว่อนน่ะเป็นความสบายมุนวอนน่ะเป็นความสบายเป็นความสุข มันพาวิ่งว่อนหลายอย่างเหมือนกับคนที่เคยเที่ยวอยู่แต่บ้านนั้น,นลำขาดเ,เ,เที่ยวบ้านใต้บ้านเหนือเที่ยวเมืองไกลเมืองบ้านไกลบ้านไกลนั่นเข้าใจอารมณ์สุขการเที่ยวมันต้องคนมีเงินนังช่วยหน่อยแต่เงนินก็ต้องเราเป็นปคนหา ต้องใช้เงินใช้สตางแต่ถ้าเราเป็นคนหาเงินไม่ใช่มาเองหามาแล้วก็ไม่ใช่เงินไม่จะใช้เมื่อไรเรา้งคนเป็นคนใช้เงินอีกเหมือนกันแต่ก็เข้าใจว่าสบายเราเป็นคนหาเราเป็นคนใช้เราเข้าใจว่าเป็นนายเงินแท้ที่จริงนั่น เราเป็นี้ค่าเงินดังหากเราเป็นคนหาแล้วก็เป็นคนรักษาแล้วก็เป็นคนใช้เงินอีกลองคิดดูไม่ใช่เป็นค้ข่าเงื่อนไม่ได้เป็นธาตุของเงินนึกนั่นแหละเข้าใจว่าเป็นควาสุข <c oughs> จิตก็เหมือนกันมันเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ เที่ยวไปในที่ต่างๆชอบแทรกไม่มีหยุดยั้งนั่นแหะเข้าใจว่าความสุขของใจความสุขอันนั้นน่ะเข้าใจว่านั้นความสุขขั้นจิตเขาเอาฝึกฝนอบรมได้แล้วอยู่คงที่ เข้าใจว่าไม่สบายเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่ความสุขอยากจะให้วุ่นว่อนจึงค่อยไม่ความสุข <c oughs> ความเข้าใจมันผิดไปอย่างนี้ความเข้าใจของคนเข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์เข้าใจว่าจิตอุ่นว่อนนะเป็น แต่พระองค์เทศนาว่าจิตตาธรรมะโทธรนะมะทรมโธสาธุท่นว่างนั้นคนที่ฝึกหัดจิตแล้วนั้นได้ดีแล้วนะเป็นความดีอย่างยิ่ง <c oughs> <c oughs> คิดดูมาดูบัวดูสัตว์สารสิ่งต่างๆก็ฝึกหัดได้ใช้ได้ อย่างมาเดี๋ก่อนเดีย๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นคนหัดมาเท่าไหร่นะสมัยก่อนนั้นมาเทียมรถให้อยู่ไงมันก็ยืนอยู่นั่นน่ะตั้งสามสี่ชั่วโมงก็ยืนอยู่คงเทียน้ามาฝึกษาดิตีแล้วถึงเย่องของจะหน,นีไปเอาไว้กับรถนั่นแหละให้มัน เทียมนอดอยู่นั่นนะ่ะมันก็อยู่คงที่ไม่ต้องลำขานก็อันนั้นเ็เป็นความสุขของเจ้าของอันนี้น <c oughs> ถ้าจิตของเราอยู่คงที่แล้วเอาตั้งเลยไหนก็อยู่คงที่อย่างนั้นไม่หวั่นไหวไม่กลัเวรวุ่นวาย ไม่สงสัยเป็นอารมณ์ต่างๆงั้นฉันบอกว่าได้ความสุขความสุขเป็นจริงอย่างนั้นคนเราเนี่ยมาเห็นความสุขในการสมบุกจึงต้องวุ่นวายหาสิ่งต่างๆ <c oughs> ให้มีเครื่องเล่นเครื่องอยู่ เครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิตอะไรเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิตกอารมณ์มันน่ะสิเมื่อจิตมันสงบมันมีอารมณ์อะไรมันเงียบสนิทสนิทนิ่เงียวเฉยๆนั่นแหละเข้าใจทำไมไม่ไม,ไม่ไม่มีความสุข ความที่เข้าใจผิดนั่นแหละยากอยู่ขอให้เข้าใจถูกต่างจริงก็แล้วกันความสุขคืออะไรราถนาอะไรเราปฏิบัติเดียวนี้เราต้องการอะไรเราต้องการความความวุ่นหวายต้องการความสงบสุข ก็บอกแล้วว่าความสงบสุขไม่ใช่วุ่นวายใชุ่หนวุ่นวา,วายสุขสงสัสุขไม่ได้พูดอย่างนั้นต้องการความสงบสุขแล้วก็พูดกันชัดเจนอยู่แล้วความสงบยังไม่เกิดความสุขแต่ทําไมจริงอรจไปเข้าใจผิดกันอย่างนั้นความที่เข้าใจผิดนั้นเพราะเหตุที่ว่าเราไม่ยินดี ไม่อิ่มใจพอใจกับความมีอยู่ขงตนตอนมีความถุขอยู่แล้วไม่พอใจในสิ่งนั้นมันยังค่อยเดือดร้อนเป็นทุกข์อ้ไรก็ตามถอะคนมีคนรวยท่าได้ก็ตามถอะถ้ารวยไม่พอถ้ามีไม่พอก็เป็นทุกข์เหมือนกัน คนมีความสุขเพราะเหตุที่อีกพอกับของความีของของตนสันตุถีพระมังธนานพระองค์เทศนาว่ความยินดีตามมีตามได้เรียกว่าเรียกเป็นความสุข,ขนั่นหมายความว่าตามมีตามได้ไม่ใช่ไม่หาหามาเท่าได้ได้เท่านั้น ยินดีกับนที่ตนได้นั้นพอใจล้วที่ตนได้นั้นครั้ยินดีพอใจในที่ตนได้มานั้ะก็ใช้จ่ายเท่าที่มีอยู่เท่าที่เป็นอยู่มันก็พอใจมันก็อิ่มใจมันก็เต็มตื้นขึ้นมาสิมันก็อิ่มอะไรคนนะได้เท่าใดไม่พอใจอยากอดไมากมากยิ่งนไปมีมากก็เหมือนกับคนจนมีมากก็เหมือนกับคนทุกมีมากก็เหมือนกับคนจน จนคือคือความไม่พอเป็นทุกข์คือความเดือดคือคือเดือดร้อนในใจอยากจะให้มีมากขึ้นไปความทุกข์กับความจนมันต่างกันแต่กันนไม่แนวเดียวกันน,นั่นแหละอันท่าหางยินดีพอใจเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาบอกบางคนบอกว่าสันทุถีก็สมังเทนังยิ่งดีตามมีตามได้มันก็จนนะที่างไทยของเราไม่ทะเอย,ยเอทะยานดีเราต้องไปจนนะสินั่นเข้าใจผิดกันอย่างนี้หาได้เท่าใดเราไม่ใช่ไม่หาหาเหมือนกัน ทำมาค้าขายหาอยู่หากินทุกสิ่งทุกส่วนหาเหมือนกันจะได้มาแล้วนั้นยินดีเท่าที่มีอยู่ไม่ใช่ไม่หาคือว่าหาอยู่แต่ได้มาได้วถ้ย,ยินดีกับที่ได้นั้นไม่ใช่ไม่ให้หาหามาได้แล้วยินดีกับได้แล้วของที่มีอยู่นั้นท่านว่าอย่างนั้นข้อหมายความว่าหาอยู่แต่ยินดีกับของที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาเข้าใจไม่หาเฉยเลยอย่างคนที่เข้าใจว่าไม่ยินดีแต่มีแต่ได้เนี่ยเข้าใจไม่หาเฉยเลยคงเข้าใจผิดเช่นนี้ยิ่งค่อยไม่เข้าใจในคุณธรรงคุณศาสนานสของ,าางประสงค์ของศาสนาจึงไปเห็นในหุ่นไหวเรายินดีกับ อารมณ์ของเราเราไม่ใช่ว่ะเราไม่ปฏิบัติเราไม่ใช่ในชำระอาสาสารชำระอาสาสางแล้วมันอยู่แล้วมันวางแล้วแล้วมันถอนลงไปแล้วมันสงบแล้วให้ยินดีกับความสุขความอันเรียกยินดีกับความสมบบางบอันนั้นมัน,นก็เกิดสุขขึ้นมาทาให้ยินดีกับเป็นทุกข์ก็ล้าไปคำลังนก็กมีกับจนนั่นแหละ มันก็คนดีกับคน,นจนเท e. <c oughs> ่านั้นเห็นความสุข <c oughs> ของตนเป็นของปื้มเป็นของหน้าปลื้มปีติการที่จะให้เห็นความให้เห็คนความสุขความสงบน,น,นั้นต้องพิจารณาไม่ใช่ไปพิจารณาจะให้เกิดความสุขเฉยไม่ไม่คนยินดีกับความสุขเฉยไม่ได้ ต้องพิจารณาพิจารณาถึงเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วแต่ก,ก่อนแต่เก,ก่าเ่อเแต่หลายพบหลายชาติ <c oughs> มันวุ่นวายมันสงสยัยมาในพบนี้ชาตินี้ก็วุ่นวายสงสัยอย่างนั้นกังวล ยึดถือนั่นนี่อยู่ไม่ละไม่ถอนงาขนาดนี้มันสมบลงไปอันความสงมบนมั่นแหละไม่ใช่ของทำง่ายๆคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนจะได้สะกดก็เสียยากน,นี้เราได้แล้วมันจะเกิดเึ็นปีติมัน,นเกิดพอใจ คือคคนมินดีกับของที่เรามีอยู่ <c oughs> ให้หาว่าอย่างนี้ยังจะเกิดความพอใจความอี่งใจความอิ่มใจความพอใจเรา <c oughs> ในธรรมะที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้น เขาเป็นของเขเป็นความสุขกันนึงไม่มีอะไรก็อเอาเบื้องต้นหนึ่งงตื้อน,นี่แหละเดี๋ยวนี้เรามีสินเรามีมีความสงบสุขอย่างว่าชินหาที่ 5, ท 8, แดเราก็ละได้ในข้อมดเว้นนั้นอันพวกชาวบ้าน มอพวกที่มาได้รักษาศิ้นมากยิ่งกว่าเก้าสิบเก้าเวอร์เซนที่ไม,ม่มีชิ้นห้าอันเหลืออยู่เพียงเปอร์เซ็นเดียวเท่านั้นอันเราอยู่เดี๋ยวนี้แหละเพียงเปอร์เซ็นเดียวเท่านั้นอาจจะครึ่งเปอร์เซ็นตั้งอีกก็ได้ที่รักษาศิ้น ที่งอดเว้นจากความชั่วที่หวังความบริสุทธิ์เขาก็หวังเหมือนกันความบริสุทธิ์แต่เขาหวังโดยค่าเนโดยคิดนึกไม่ถึงว่าความสุขจะเป็นอย่างไรงนั้นมันจะสุขอย่างนั้นจะสบาย,ยานั้นความสุขของเขาจะมีจะรวย ยังมีงยอดเกียรติยศชื่อเสียงโดดังคนนิยมนับถือโน่นนี่ควี้คิดของเขาอันพวกเราปฏิบัติหวังเอาความสุขอันที่เราละความชั่วนั่นแ่ละค่ะไม่ได้หวังเอาความได้เอาเกียรติยศชื่อเสียงด้วยความสนะเสนียนั่นเราเป็นความสุข เราละความชั่วนะคิดว่าละความชั่วใดเป็นความสุขของเราีนสินห้าแล,ล้วก็ละใดหักขอมันก็เย็นอิ่มองอิ่มใจขึ้นมาเอาตื้นตื้นเนี่ยข้าพิจารณาอย่างนี้มันก็สบายใจจิตเมื่อก็สงบท่น้นพิจารณาทั้งเรื่องสินมันเร่งสงบเอง ท่านเห็นความสุฒิของตนสงบเองเรียกว่าศีลานดด <c oughs> สติสงบเยือกเย็นลงไปมันก็ไม่มีอะไรนล้พุทธิยานาึงความสุข,ขนัานอีกละเอียดลงไปพิจารณาเรื่องความสุขขนาดที่จะละกวามที่จะได้ความสุขอันนี้ไม่ใช่ควาง่าย น่ากังวลเกี่ยวของผัวพันธารพัพทุกอย่างตั้งแต่สินหาไปแล้วคนมากยิ่งกว่ามากในโลกอนนี้ที่มันยุ่งเหยิงด้วยสิ่งสรรพัดตวางใครพูดอะไรก็ลองพูดหลองดูเถอะคนร้อยตั้งร้อยล่ะพูดมาไม่ได่ว่าทุกทั้งนั้นมีมันมีความสุขสักคนเดียว า้าครูบาอาจารย์เขาข้าพระเจ้าทรงทำบุญทำทานภาวนารักษาศีลเพื่อพ้นทุกข์ทั้งนั้นไม่เศร้าทุกข์อะไรต่ออะไรจนพูดไปถูกทุกข์ของคน <c oughs> ทุกข์กายทุกข์ใจรวมมาทุกข์กายทุกข์ใจอที่จะทุกขกายทุกขใจมีกี่คนเหรอนี้ ถึอว่าสุกกายสุกใจนั่นมันเป็นของดีมากเป็นของหายยากที่สุดเอาละถึงทุกถึงสุกกายสุกใจก็ถึงมันจะได้สักกี่มากน้อยวันหนึ่งวันหนึ่งมันได้กี่มากน้อยมีแต่ดิ้นรนกระเสือกกระสนเลยหาของทุกอย่างนั้น ควานเสี่ยวของนูนเนียแรงต่างสะพานทุกอย่างคมยึดคงถือและเดือดร้อนนวดวายเนี่จริงว่าการทำภาวนาต้องกล่าวถึงเรื่องจิตจิตตัวเดียวเท่านั้นไมนต้องพูดอื่นไกลเมื่อถึงจิตแล้วมันก็เข้ารวมถึงสมาธิภาวนา เมื่อถึงจิตก็เห็นจิตที่มันยุ่งวนุ่งหลายัมัระตามกระายมันเสือกรก,อกระสนกระเสือกกระสนหรือจิตที่ไม่พอใจในในในความในความสงบของตอนนั้นมันก็เป็นทุกข์อีกเห็นจิตเป็นสุขเห็นจิตสงบเห็นจิตเยือกเย็นนั้นยินดีพอใจกับเรื่องจิตสบงบมานั้นมันก็อิ่มเต็มตื้อขึ้นมา ความเต็มนั้นเป็นของหายาเงินหมื่นเงินแสน,นที่ไปซื้อออกก็ไม่ได้แล้วไปขายคนอื่นทั้งล้านก็ไม่ได้ทั้งร้อยล้านก็ไม่ได้เง้นของเฉพาะส่วนตัวเจ้าไหนกันอีกความสุดท้าเช่นนั้น <c oughs> เอาละเทนี้การฝึกหัดใจใครเป็นคนฝึกหัดใครเป็นคนฝึกหัดใจในของแปลกเหมือนกันนั้นเป็นเหตุให้คิดให้พิจารณาให้ให้ถี่ถวนจึงจะเข้าใจฝึกหัดใจ แล้วใครเป็นคนฝึกหัดแล้วใครเป็นคนได้รับความสุขแล้วใครเป็นคนได้รับความทุกข์ถ้าไม่ฝึกหัดใจก็ใจนั้นรับทุกข์ถ้าฝึกหัดใจก็ใจนั้นจะเป็นนั้นรับความสุขแล้วใครเป็นคนฝึกหัดใจคร่บเอาสติฝึกหัดใจ สติควบคุบใจให้อยู่สติคือความรู้ตัวระลึกสติคือความระลึกได้ชาวปัญญาอยู่ด้วยกันค,ความรู้ตัวการพึ่งหัดใจคือรู้เท่าของเรื่องเรื่องเรื่องของใจคือรู้เท่าของเรื่องของจิตมันคิดมันนึกให้รู้ตัวเข้งมา ู้คิดผู้นึกเนะยเป็นตัวจิตสติเท่านั้นตามรู้รู้จิตเมื่อรู้ตัวจิตนั่แล้วมันจะหยุดความคิดความนึกความปรุงความแต่งจะหยุดจะมารวมปิดใจจะรวมเป็นที่เดียวมันยากขั้นท่าไม่เห็นเนวยตนเองมันยาก ถึงเห็นไม่เห็นก็เอาเถอะขอให้เอาสติแต่นั่นแหละควบคุมจิตให้รู้เท่ารู้เรื่องของมันยึดตลอดเลยน,ะนานนะข้ามันหากจะรู้เองวันเดมันหากจะรวมเองวันอกอยวจไปคิดว่าจะให้รวมหรือไม่รวมก็อย่าไปคิดจะไปตามรู้เรื่องของจิตแล้วก็พอ <c oughs> มื่อตามรู้เรื่องของจิตมันหยุดเองมันไมรวมข้อเป็นใจมันไม่อยู่ในที่เดียวจิตเป็นขอมีตนมีตัวเมื่อควบคุมได้แล้วมีตัวกลายเป็นของมีตัว <c oughs> ใจเห็นจิตได้จิตเห็นจิตได้ใจเห็นใจได้ถ้ามันเข้ามานอยู่ในที่เดียวแล้วมันเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวกแล้วมันเป็นใจนั่นแหละใจเห็นใจละครั้สติควบคุมจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่างๆันเรียกว่าจิตเห็นจิต ที่จะได้รับความสุขความสบายในเมื่อมันรวมเขาเป็นใจมันอยู่ในที่เดียวและนั่นแหละได้รับความสุขลวคะสุขอันนั้นเป็นของแปลกสุขไม่ไม่มีตนไม่ตัวสุขแปลกจากโลกของเขาสุขสุขในาทางธรรมถ้าหากว่าแล้วฝ่าฝืน ทำมันก็เป็นโลกทำมันแล้วเน่ยกลายเป็นทุกข์ไปอย่างอธิบายปฟังทางเมื่อไรความสุขแล้วไม่มีอะไรทั้งหมดความเดือดร้อน,นวนวายไม่มีอะไรทั้งหมดมอยากให้มันเดือดร้อน,นวนวายมันกลายเป็นทุกข์เพราะมันติดทุกข์มานาน มันหลงทุกมานานหลงทุกเป็นสุขมานานันอนี้ความสุขปรากฏกันนิดนีด้เนี่ยหน่อยก็เลยเข้าใจเอาเป็นทุกข์อ้าทำเพราะนาน